สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ Fortuner Legender คันนี้นะครับ ตัว จี อาร์ Sport มาติดเป็นฟิล์ม 3M Ultra Clear Ceramic ฟิล์มเซรามิกที่ดีมากๆนะตอนนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่หาฟิล์มเซรามิกนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นการความร้อนหรือมองออกที่ใสเคลียร์กว่าฟิล์มตัวอื่นๆนะครับ บานหน้าที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับคือ ซี เอ็ม ไอ อาร์ ยี่สิบห้า หรือเทียบเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จะสังเกตได้ว่าเวลาเรามองเข้าเนี่ย เห็นข้างในได้เพียงลางๆ เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันกันก่อน แล้วผมจะพาไปดูในรถกันนะครับ ว่ามองออกเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะครับ ฟ้าค่อนข้างปิดฝนกำลังจะตกนะครับ เป็นการบ่งบอกได้ว่าถ้าสภาพอากาศไม่ดีเนี่ย ฟิล์มที่ดีเนี่ยมันจะมองออกเป็นยังไง แม้ติด ห้าสิบ และ แปดสิบ รอบคัน จะขับยากจริงไหม อันนี้เป็นคำตอบที่ลูกค้าหลายๆคนนะครับ ต้องการจะรู้ก่อนที่จะติดตั้ง ส่วนรอบคันนะครับ ลูกค้าใช้เป็นตัวของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดแบบนี้เลย จะสังเกตได้ว่าเข้มมากๆ ที่สวยไปอีกก็คือว่าตัวของ Fortuner Legender ตัว จี ที ตัวนี้นะครับ เออ จี อาร์ ตัวนี้นะครับ จะเป็นสีดำเงา พอเป็นสีดำเงาเนี่ย แล้วติดฟิล์มสีดำ มันจะทำให้ดูเนียนตาไปยิ่งขึ้นนะครับ เราดูข้างบนดำทั้งหมด รวมไปถึงชิ้นหลังด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ ผมว่าแต่งแบบนี้ดูสวยงามมากๆครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในรถนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ตัวของข้างในรถนะครับ เมื่อกี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มองจากข้างนอกเข้ามามองไม่เห็น แต่มองจากข้างในออกไปนะครับ ใสสะอาดตาแบบนี้เลย ฝาปิดๆแบบนี้นะครับ แต่มองออกไปเนี่ย ให้ความรู้สึกเหมือนใส่แว่นตากันแดดนะครับ แต่ว่านะครับ ลดแสงได้เวลาเราขับนะครับ มันก็จะทำให้เราไม่แสบตาและไม่แสบผิว เรื่องการความร้อนนี่ถือว่าดีมากๆ วัดจากแลบในอเมริกานะครับ ดีแบบไม่ต้องเดานั่นเอง ส่วนบานข้างนะครับ จะสังเกตได้ว่าให้สีไปที่เป็นธรรมชาติเวลาเรามองนะครับ ออกไปแบบเนี้ย ปกติฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ช่วงเวลาฟ้าปิดเนี่ย มันจะทึบมากๆ ขับยากมากๆนะครับ แต่ตัวเนี้ยตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ต้องการฟิล์มที่กันความร้อนดีนะครับ ส่วนเรื่องของแท้ไม่แท้ดูอย่างนี้นะครับ จะมีโลโก้แบบนี้เลยสำหรับฟิล์ม 3M Ultra Clear Ceramic นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ควบคู่มากับ High Cool Ceramic แต่ถ้าถามว่าสองตัวนี้ตัวไหนดีกว่ากันในความรู้สึกผมนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างโดดเด่นเรื่องการมองออกและกันความร้อนมากกว่า แต่ High Cool จะดูเรื่องความคุ้มค่าที่มากกว่านะครับ แบบนี้นะครับสำหรับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเนี่ยให้ความรู้สึกสบายตาเหมือนเราติด หกสิบ ซะด้วยซ้ำแต่ข้างในนะครับ ให้ความรู้สึกข้างนอกเหมือน แปดสิบ ข้างในเหมือน หกสิบ เดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ไว้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกอีกครั้งปึ๊บ ข้างนอกครับ อันเนี้ยบ่งบอกได้ชัดเจนมากๆครับว่า ใสจริงนะครับ ไม่ต้องเดา แล้วก็จะมีตัวของเบ้ามือจับนะครับ ที่เวลาเราซื้อรถใหม่มาแนะนำว่าอย่าไปติดเป็นเกรด พลาสติกนะครับ หรือตัวของ พี วี ซี เลยติด พี ยู ทีเดียวครับ จบๆ ทำไมต้องติด พี ยู เป็นเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยคราบขาวจะไม่มีทิ้งบนตัวรถ แล้วสีมันจะได้ไม่มีปัญหา ติดของดีนะครับ ติดทีเดียวจบๆนะครับ หน้าจอลูกค้าก็ติดเหมือนกันนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยมันเหมือนฟิล์มของโทรศัพท์ก็จริงนะครับ แต่ตัวนี้ทำด้วยเนื้อกาวพิเศษทำให้ตัวของเซ็นเซอร์ตัวนี้ที่โดนความร้อนนานๆจะไม่พังนั่นเอง เวลาเราเอาพวกกาวปกติหรือฟิล์ม ฟิล์มปกติไปติดเนี่ย มันจะทำให้กาวนะครับ ทำให้เซ็นเซอร์เนี่ยมันมัน touch screen ได้ยากขึ้น แล้วมีการเสื่อมที่ไวขึ้นนะครับ แนะนำว่าเลือกพอสมควรเหมือนกัน เวลาเรามีรถดีเนาะเราก็อยากป้องกันให้มันดีๆ แต่บางทีเราไม่รู้อะเราก็ ลองศึกษาได้ครับ ถามผมได้ปรึกษาได้ยินดีครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ